ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ อาร์ตก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่ในช่อง Art Love Tree นะครับอาร์ตคนรักต้นไม้ พอดีอาร์ตนะครับได้สั่งต้นไม้มานะครับ ซึ่งเป็นต้นพญาจงอางนะครับ พอดีสั่งมา ตอนสั่งก็คือว่าประมาณ3เง่านะครับ100 กว่าบาทเนาะ3เง่า100 กว่าบาท แต่ว่าคนขายให้มาเต็มเลยนะครับ ให้มา หลายเง่าเลยนะครับ แต่ก็ อาร์ตเอามาก็จะต้องเอามาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ เอามาล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะฆ่าเชื้อของเขาก่อนนะครับ ซึ่งว่านพญาจงอางนี้นะครับเขาก็จะเป็น ตระกูล Alocasia นะครับ เป็น Alocasia น่าจะเป็น Alocasia Longiloba นะครับอาร์ตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็น บอนที่อยู่ทางด้านภาคใต้นะครับพญาจงอางนี้เขาก็จะอยู่แถวทางภาคใต้นะครับ ก็อาจมีความรู้สึกว่าอยากที่จะได้มาลองปลูกดูนะครับ ซึ่งเขามีใบที่ค่อนข้างที่จะสวย นะครับ แล้วก็ เขาก็จะอยู่ในตระกูลของ Alocasia นะครับ แต่ทีนี้อาร์ตเอามาก็ต้องเอามาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ เอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะ ส่วนที่เป็นขุยๆนี้นะครับ ส่วนที่เป็นขุยๆต่างๆนี้นะครับอาร์ตก็จะต้องเอาออกให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกทั้งแบบ ที่เป็นขุยๆแบบนี้นะครับผม เวลาที่เขาอยู่ ในกระถางแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้ขุยๆแบบนี้เขาอาจจะ เน่านะครับ เขาอาจจะ เสียไปก็อาจจะทำให้เง่าของเขาเนี่ยติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็น ขุยๆที่ติดอยู่กับเง่าของเขาแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องเอาออกให้หมดนะครับผม แล้วก็จะต้องล้างทำความสะอาดนะครับ ให้เง่าของเขาเนี่ยนะครับสะอาดก่อนเนาะ นะครับส่วนรากที่เป็นโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ อาจคิดว่าอาจจะต้อง ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่ารากของเขาก็ค่อนข้างที่จะ เปื่อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาเก็บไว้ก็จะไม่มีประโยชน์นะครับ ก็จะไม่มีประโยชน์ ถ้าเกิดว่าเราเอาปลูกทั้งรากที่ติดมานะครับ รากที่เป็นแบบเปื่อยๆยุ่ยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เขาอยู่ในกระถางนะครับ เขาก็อาจจะเน่า แล้วก็จะทำให้เง่าของเขา นะครับ ติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ส่วนที่เป็น รากที่ติดมากับเง่าของเขาเนี่ย เราจะต้องล้างออก ล้างทำความสะอาดออกนะครับ ส่วนที่เป็นรากเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับทุกคน นะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับว่านพญาจงอางเนี่ยนะครับก็ ตอนนี้ราคาก็ยังไม่พุ่งแรง นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลัง หัดเลี้ยงหัดปลูกต้นไม้นะครับทุกคน เนื่องจาก เขาค่อนข้างที่จะ คิดว่าน่าจะปลูกง่ายแต่ว่าอาร์ตก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะปลูกง่ายเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่อาร์ตเอามาปลูกนะครับ ก็ทดลองดูเนาะซึ่งอาร์ตเองก็เคยปลูก เจ้าบอนของซึ่งเป็นบอนที่เราเคยพบเห็น นะครับบอนอาจจะเป็นบอนแถวๆเขตภาคอีสานที่อาร์ตอยู่เนี่ยอาร์ต ก็เคยปลูกเนาะที่เป็นหัวเป็นเงาๆนะครับแต่ว่าบอน ภาคใต้นะครับหรือ Alocasia Longiloba หรือเจ้าพญาจงอางเนี่ยอาร์ตไม่เคยปลูกนะครับ แต่ก็ลองปลูกดูนะครับ มันก็คงจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในตระกูลเดียวกันเนาะอยู่ในตระกูลของ Alocasia เหมือนกันนะครับ เราจะต้องล้างทำความสะอาดนะครับทุกคนเนื่องจากถ้าเกิดว่า เง่าของเขามีแผล นะครับเราก็จะต้อง แช่น้ำยาฆ่าเชื้อวันนี้อาก็เตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อไว้นะครับ ซึ่งอาจจะมีเชื้อรา ต่างๆนะครับ เขาก็จะเวลาเราปลูกเขาเข้าไปเขา ก็จะได้ไม่ต้องติดเชื้อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาติดเชื้อแล้วเนี่ย นะครับเขาก็อาจจะไม่รอดนะครับ ส่วนที่เป็นรากนี่เรา ตัดออกเลยนะครับเดี๋ยวให้เขางอกรากมาใหม่ซึ่งอาร์ตก็จะ แช่น้ำยาเร่งรากด้วยนะครับทุกคน นะครับเราต้องล้างทำความสะอาดแบบนี้นะครับ ส่วนเราก็สำรวจดูว่าเง่าอันไหนที่มันแบบ เริ่มนิ่มๆมันก็เริ่มอาจจะมีอาการติดเชื้อรา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาออกให้หมด ซึ่งว่านพญาจงอางเนี่ยนะครับเขาเป็นต้นไม้ตระกูล Alocasia นะครับซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วก็จะ พบเห็นแถวภาคใต้นะครับแถบ ทางเทือกเขานะครับเขาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ เขาจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของก้านนะครับ เนื่องจากเขาเป็นพญาจงอางเหมือนกันก็จริง นะครับแต่เขาอาจจะมาในแต่ละ ตำบลในแต่ละอำเภอนะครับอาจจะอยู่ในเขตแถวภาคใต้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาอาจจะมาใน ต่างถิ่นต่างที่เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของเขานะครับก็อาจจะมีความ แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นบางต้น อาจจะมีใบเป็นสีเขียวนะครับเส้นกระดูกใบอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับส่วนบางต้นก็อาจจะมี ก้านค่อนข้างที่จะเป็นแบบ ก้านด่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมีใบเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือบางต้นก็อาจจะมี ใบซึ่งมีเส้นเป็นกระดูกสีชมพูแกนสีชมพูก็มีเช่นเดียวกันนะครับมันก็แล้วแต่ สายพันธุ์ของเขาแต่ว่ามันก็ เป็นชื่อพญาจงอางเหมือนกันนะครับซึ่งชื่อทางการของเขานะครับ ชื่อทางการก็ อาร์ตก็ไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าข้อมูลของเขาค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่า Alocasia Longiloba นะครับซึ่ง Alocasia Longiloba นั้นนะก็มีหลายตระกูลหลายสายพันธุ์นะครับซึ่งเขาก็ไม่มีชื่อที่ชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นอาร์ตก็ไม่ทราบนะครับว่าเขามีชื่อว่าอะไรที่แท้จริงเลยนะครับเราก็เรียกว่า เจ้าต้นว่านพญาจงอางนะครับ ซึ่ง บอนที่มาจากภาคใต้เนาะถ้าเราสังเกตดีๆแล้วนะครับ ก็จะไม่มีความแตกต่างกันมากเนาะอาจจะมีความแตกต่างกันที่ใบนะครับบางใบก็จะเป็นใบค่อนข้าง กว้าง บางใบก็อาจจะเป็นใบ ค่อนข้างแบบเรียวๆยาวๆนะครับ บางใบก็จะมีหู เหมือนม้านะครับก็มีนะครับ มันก็แล้วแต่สายพันธุ์ของเขานะครับ นี่อาจก็จะล้าง ให้หมดเลยนะครับทุกคน ล้างทำความสะอาดเนาะเพื่อที่ว่าเวลาเราปลูกไปแล้วนะครับเขาก็จะได้ไม่ต้อง ติดเชื้อเนาะ นอกจากเราจะล้างทำความสะอาดเขาแล้วเง่าเขาแล้วนะครับเราก็จะต้องแช่ น้ำยากันราด้วยนะครับวันนี้อาร์ตก็จะเอา เอซินแม็กนะครับซึ่งเป็นน้ำยา กันเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ป้องกันเวลาที่เราปลูก เขาก็ จะทำให้เขาแบบ ไม่ติดเชื้อโรคไม่ติดเชื้อรานะครับ ก็ต้องล้างให้สะอาดแบบนี้นะครับทุกคน แต่ตอนนี้ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ อันนี้อาร์ตก็ซื้อมาในราคา100 กว่าบาทนะครับ เขาก็ให้มาหลายต้นเลยนะครับทุกคน เขาก็ให้มาหลายต้นเนาะ แต่ในเพจ ที่เขาแจ้งมาเขาบอกว่า3เง่า100 บาทนะครับ แต่ว่าพอ สั่งมาจริงๆเขาก็ให้มา โอ้โหประมาณเกือบ10เง่าเลยนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เผื่อว่าเง่าไหนมันแบบ ไม่สมบูรณ์ปลูกแล้วไม่งอก นะครับ เราก็ จะได้มีเง่าอื่นๆนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดนะครับทุกคน เขาก็ คล้ายๆกับบอนสตูลนะครับบอนดำสตูลนะครับ ซึ่งบอนดำสตูลตอนนี้ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับทุกคนเนื่องจาก เจ้าบอนดำสตูลนี้นะครับก็ ลักษณะ ของต้นของเขา ถามว่าเขามีรูปร่างลักษณะคล้ายๆพญาจงอางไหมเขาก็จะมีลักษณะ ไม่ต่างกันมากนะครับแต่ที่มีความแตกต่างก็คือในส่วนของใบของเขานะครับ ใบของบอนดำสตูลเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบดูแล้วนะครับใบของเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็จะมีสีดำเข้ม นะครับทุกคนจะมีสีดำเข้มแต่ส่วนว่านพญาจงอางนี่นะครับใบของเขาก็จะค่อนข้างที่จะเรียวๆ นะครับเรียวๆแล้วก็ยาวเนาะ ทีนี้ก็คือว่าบอนดำสตูลเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ เล่นต้นไม้หรือที่เลี้ยงต้นไม้อยู่นะครับก็อาจก็แนะนำเนาะถ้าเกิดว่า หาได้ก็หามาเก็บไว้นะครับมาปลูกเก็บไว้เผื่อว่าอนาคตข้างหน้านะครับก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะมีกระแส เราก็จะหาซื้อได้ยากนะครับเนื่องจากราคาค่อนข้างแพงทีนี้พอเราล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะยกเก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้ ทีนี้อาร์ตก็เตรียมน้ำนะครับเตรียมน้ำเปล่าซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการแช่น้ำยานะครับ ซึ่งอาร์ตก็จะใช้ นี่นะครับ เอซินแม็กนะครับซึ่งเป็นน้ำยากันเชื้อโรคนะครับซึ่งป้องกันเชื้อรา ด้วยนะครับจากเชื้อราสาเหตุที่เป็น ถ้าเกิดว่าเง่าเขามีเชื้อโรคเชื้อรานะครับเราก็จะต้องแช่เขาไว้นะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้เขาติดเชื้อพวกนี้นะครับ ก็จะแช่เขาทิ้งไว้นะครับ ใส่ไม่เยอะครับใน1 กรัมนะครับในน้ำ1 ลิตร เดี๋ยวอาร์ตก็จะใส่ไปสักประมาณนิดนึงก็พอนะครับทุกคน เนื่องจากเขามีฤทธิ์ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ลงไปนิดเดียวนะครับแค่นิดเดียวจริงๆนะครับทุกคน เป็นน้ำยากันเชื้อรานะครับแล้วก็ จะใส่ SB101 นะครับซึ่งเป็นสาร สกัดจากธรรมชาตินะครับซึ่ง SB101 นี้นะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาจะช่วยให้พืชนี้นะครับ เกิดความสดชื่นแล้วก็จะ ส่งผลทำให้ฟื้นฟูสภาพต้นนะครับสภาพรากให้มันแข็งแรงนะครับ เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับ พืชของเราก็จะใส่ไป1 cc ก็นิดเดียวจริงๆนะครับแค่นิดเดียวนะครับ1 cc เพื่อให้พืชของเรานะครับมีความสดชื่นนะครับ สามารถใช้ได้กับไม้ใบ ทุกต้นนะครับเพื่อให้พืชของเรานะครับมีสุขภาพดีแล้วก็มีความสดชื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรากและใบนะครับทุกคน นิดเดียว1 cc ก็นิดเดียวนะครับก็ใส่ลงไปนะครับ จะแช่น้ำยานะครับ แล้วก็ จะเป็น ต่อไปนะครับอาร์ตก็จะใส่ น้ำยาเร่งรากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาร์ตก็ได้สั่ง น้ำยาเร่งรากที่เป็นเจลนะครับโคลนิกมาแต่ว่า ตอนนี้ของยังมาไม่ถึงนะครับทุกคนของยังมาไม่ถึงก็ คงจะต้องใช้ B1 วิตามิน B1 ไปก่อนนะครับซึ่งเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับเราก็ใส่ไปแค่นิดเดียวนะครับ ใส่ผสมกันไปเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อ ช่วยในการ ทำให้ บอน พญาจงอางของเรานะครับ ไม่มีเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็ ช่วยในเรื่องของ เร่งรากด้วยนะครับแล้วก็ HB101 นี่ก็จะช่วยให้ พืชของเราที่กำลังจะปลูกนะครับมีความสดชื่นด้วยแล้วก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเดี๋ยวอาจจะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ15 นาทีนะครับทุกคน หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวอาร์ตก็จะเตรียมวัสดุปลูกนะครับ เดี๋ยวจะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ15 นาทีนะครับ หลังจากเราแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก15 นาทีเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ อาร์ตก็จะไปเตรียม วัสดุปลูก นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้แช่ เง่าของพญาจงอางครบ 15 นาทีแล้วนะครับหลังจากนั้นอาร์ตก็จะเตรียมวัสดุปลูกนะครับซึ่งอาร์ตก็ได้ผสมวัสดุปลูกแล้วนะครับผสมเครื่องปลูกแล้วซึ่งเครื่องปลูกในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ดินนะครับดินผสมใบก้ามปูนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับแล้วก็ผสมกับเพอร์ไลท์นะครับ1ส่วนแล้วก็ผสมกับกากมะพร้าวสับ อีก1ส่วนนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับเป็นวัสดุปลูกในการ ปลูกเจ้าพญาจงอางนะครับหรือ Alocasia Longiloba นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกากมะพร้าวสับนะครับซึ่งอาจจะเอามาเป็นในส่วนของการรองก้นกระถางนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกระถางนะครับซึ่งอาร์ตก็จะเอากระถางประมาณ น่าจะประมาณ 6 นิ้วหรือ7 นิ้วน่าจะได้นะครับทรงสูงนิดนึงนะครับซึ่งไม่มีกระถางแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นกระถางที่มีอยู่ที่บ้านนะครับก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็เอากากมะพร้าวสับนะครับซึ่งเป็นกากมะพร้าวสับแบบนี้นะครับเพื่อที่จะรองก้นกระถางนะครับเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เพื่อรองก้นกระถางนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตักวัสดุปลูกลงไปนะครับซึ่ง ก็จะมีหินภูเขาไฟด้วยเล็กน้อยนะครับเพอร์ไลท์ นะครับ ดินผสมใบก้ามปูแล้วก็ ในส่วนของ ปุ๋ยไส้เดือนด้วยสักนิดหนึ่งนะครับพอเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของเจ้า พญาจงอางนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ตักวัสดุปลูกลงไปในกระถางเลยนะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับเราไม่ต้องใส่ให้มันเต็มนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเง่าของ พญาจงอางนะครับที่เราได้แช่กันเชื้อราไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ลงไปนะครับซึ่งในการปลูกพญาจงอางนะครับ อาร์ตก็จะไม่ฝัง น้องเขานะครับเข้าไปลึก นะครับให้เขาได้โผล่เง่าออกมา นิดนึงนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ แตกใบได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็ ตักดินกลบลงไปนิดนึงนะครับทุกคน แต่เงาอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ ก็สักประมาณนี้นะครับ ก็ให้ ส่วนของ หัวของเขานะครับ ที่เขาพร้อมที่จะโผล่ออกมานะครับให้เขาโผล่ออกมานิดนึงนะครับเราไม่ต้องฝังเขาเข้าไปลึกนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับกระถางที่2เราก็เอากาบมะพร้าวสับใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เยอะนิดนึงก็ได้นะครับเพื่อที่จะเราจะได้ประหยัด วัสดุปลูกของเรานะครับ ใส่วัสดุปลูกลงไปนะครับ นิดนึงเสร็จแล้วเราก็เอาเง่านะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ให้เขาโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องฝังเขาไปลึกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ได้เสร็จแล้วนะครับ2กระถาง กระถางต่อไปนะครับเดี๋ยวกระถางนี้อาร์ตก็จะปลูกเข้าไปสัก2เง่าเลยนะครับ เพราะว่ากระถางเราค่อนข้างที่จะมีน้อยเนาะ เราก็จะได้ประหยัดกระถางด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการ กันด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าอีกเง่าหนึ่งไม่งอก เราก็ยังมีอีกเง่าหนึ่งเป็นตัวแทนในการที่จะงอก อยู่ในกระถางนะครับ เพราะฉะนั้นอาร์ตก็จะใส่ลงไป2เง่าเลยนะครับแต่ถ้าเขางอกมาทั้ง2ต้นก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าดีนะครับทุกคน เขาก็จะ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเขางอกมาทั้ง2ต้นนะครับ เราก็วางลงไปแบบนี้เลยนะครับอีกเง่าหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กบลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องให้ดินท่วมเง่าเขานะครับ ก็ลงไปแบบนี้นะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับทุกคน เสร็จไปแล้วนะครับ3กระถางต่อไปกระถางที่4นะครับ พอดีทางเจ้าของร้านที่เขาขายเจ้าพญาจงอางนะครับ ค่อนข้างที่จะให้เรามาเยอะ เราก็ จำเป็นจะต้องปลูกให้หมดนะครับ อันนี้ก็ใส่ไป2เง่าเลยนะครับทุกคน เป็นเง่าใหญ่ๆเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย อีกเง่าหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าปลูกง่ายครับแต่อาร์ตก็ยังไม่เคยปลูกเนาะเดี๋ยวครั้งนี้ละอาร์ตก็จะลองดูว่า เขาจะปลูกง่ายเหมือนที่เขาล่ำลือหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอาร์ตปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเขางอกออกมาเนาะ เราค่อยมาอัปเดตว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ อย่างดีหรือเปล่านะครับ ห้ากระถางแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเรามาชม วิธีการปลูกนะครับเจ้าต้นพญาจงอางนะครับ แบบเพลินๆเนาะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ นำไปทำตามได้นะครับทุกคน ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับเนื่องจาก เง่าค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ5เง่า5กระถางนะครับอันนี้ก็เป็นกระถางสุดท้ายแล้วนะครับ พอดีเราก็เตรียมวัสดุปลูกได้แบบ ค่อนข้างพอดีเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเง่าเล็กๆนะครับ เดี๋ยวอาร์ตก็จะใส่ลงไปเลยนะครับอันนี้มีอยู่3เง่าเนาะ ก็จะใส่ลงไปทั้ง3เง่าเลยนะครับ เกือบจะไม่พอดีนะครับทุกคน แต่ก็พอดีเลยนะครับแต่ก็พอดีเลยเนาะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ขั้นตอนการปลูกเจ้าต้นพญาจงอางหรือ Alocasia Longiloba นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดเราได้ไปประมาณ6กระถางเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับอาร์ตก็จะรดน้ำนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับอาร์ตก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับหลังจากที่เขาแตกหน่อแตกใบขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวอาร์ตก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า ในวิธีการขั้นตอนในการปลูกเจ้าต้นพญาจงอางไปในวันนี้นะครับ ได้ผลมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆดูแล้วนะครับก็สามารถที่จะเป็นแนวทางเป็นประสบการณ์ในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการปลูกต้นไม้นะครับในแต่ละชนิด นะครับอาร์ตก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการขยายพันธุ์เกี่ยวกับวิธีการปลูกต้นไม้ในหลายๆต้นนะครับซึ่งในแต่ละต้นก็จะมีการปลูกที่แตกต่างกันไป นะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของพืชชนิดนั้นๆนะครับ โดยเฉพาะพญาจงอางนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อาร์ตก็ได้ศึกษามาพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับวัสดุที่จะนำมาปลูกนะครับ แล้วอาร์ตก็มาประยุกต์ใช้ในการปลูกในวันนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่ง วิธีการต่างๆนั้น หรือแม้กระทั่งการปลูกเครื่องปลูกต่างๆนั้นนะครับ มันจะไม่มีสูตรที่ตายตัวบางคนก็จะใช้ดินแบบนั้น บางคนก็จะใช้ดินแบบนี้ บางคนก็จะใช้เครื่องปลูกที่ ดีขึ้นมาอีกนิดนึง ราคาแพงขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีงบประมาณที่จะ ปลูกที่จะซื้อเครื่องปลูกที่มีราคาแพงก็สามารถที่จะหาวัสดุง่ายๆนะครับนำมาเป็นวัสดุในการปลูกได้เหมือนอาร์ตเองนะครับ ก็ ซื้อดินถุงมานะครับ ในราคาไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็กาบมะพร้าวสับ นะครับ ในราคาก็ ไม่แพงนะครับ เพอร์ไลท์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีความชื่นชอบในการที่จะปลูกต้นไม้อยู่แล้ว เราก็มีอยู่ประจำบ้านนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะมา ผสมสูตรของเราเองนะครับ แต่อาร์ตคิดว่าอาร์ตได้ทดลองมาหลายๆต้น นะครับ ทุกต้นที่อาร์ตได้ปลูกลงไปหรืออาร์ตขยายพันธุ์ลงไปนะครับ ก็ สามารถที่จะเจริญงอกงามแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้นะครับ เกือบทุกต้นเลยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็ประสบผลสำเร็จในการที่อาร์ตได้ขยายพันธุ์ต้นไม้ในแต่ละชนิดนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆดูแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเป็นกำลังใจให้กับอาร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปที่เพจนะครับ พอดีอาร์ตก็มีเพจอาร์ตคนรักต้นไม้นะครับ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถ เข้าไปกด follow เพจนะครับ ซึ่งในเพจก็อาจจะมีความรู้ที่นอกเหนือจากการทำคลิป หรืออาจจะมีต้นไม้ต่างๆนะครับ วางจำหน่ายให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทุกคนสนใจนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆทุกคนดูคลิปอย่างมีความสุข แล้วก็สนุกกับการปลูกต้นไม้นะครับ สวัสดีครับ